สวัสดีครับ พบกันอีกครั้งใน ใต้ต้นโกโก้ นะครับ นี่งามต้นโกโก้นะครับ วันที่ 21 ตุลาคม 2567 ครับ เกือบไม่ได้ถ่ายทำคลิปตอนนี้สภาพอากาศค่อนข้างครึ้มครึ้มมากๆนะครับครึ้มฟ้าครึ้มฝนครับ ตกทุกวันเลยฝนนะครับที่ลำปางนะครับ ก็ ตอนนี้ที่ได้เห็นนะครับ คึกคักมากกับตลาดการรับซื้อนะครับ มีประกาศการรับซื้อโอ้โหเยอะมาก ถ้าบ่นว่าไม่มีที่ขายเนี่ยคงไม่ใช่แล้ว แต่ว่าราคาที่ขายเนี่ย ราคาที่ได้ซื้อ ราคาที่ท่านได้ขายเนี่ยนะครับ เป็นที่พอใจเลือกขายเลือกผู้ซื้อได้ แต่ก็จะไม่หนีกันมากครับนะครับไม่หนีกันมากเท่าที่เห็นนะครับ ก็ สำหรับคนที่อยู่ใกล้จุดรับซื้อก็จะสะดวกหน่อยนะครับ แต่ถ้าใครอยู่ไกลปลูกน้อยนะครับปลูกข้างบ้านอย่างเงี้ยนะครับ หรือว่าปลูกไกลนะครับจาก พื้นที่ที่เข้าไปถึงยาก อันนี้ก็จะ ต้องคุยกับผู้รับซื้อเองว่าประมาณไหน อันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันนะครับที่ผมพูดไว้นะครับ ให้เห็นไว้นะครับ เพราะนั้นการจับกลุ่มทำกลุ่มกันนะครับ มันเป็นเรื่องดีนะครับในการนัดหมาย เพราะโกโก้เนี่ยนะครับผลสุกเนี่ยนะครับ มันสามารถที่จะเก็บไว้ได้เป็นเดือนก็ได้นะครับ เป็นเดือนก็ได้นะครับ เก็บสุกตามที่ทาง ผู้ซื้อเขารับ เพราะนั้นมันก็จะมีจุดรวบรวมพอจุดรวบรวมปุ๊บครับบางคนเขาซื้อแกะเป็นเม็ดสด มันก็สามารถที่จะเอาไปรวบรวมแล้วแกะนัดแกะได้ นี้ไม่จำเป็นต้องเก็บพร้อมกันก็ได้ แต่ให้อยู่ในระยะเวลาของ ช่วงเวลาที่เขาจัดรอบรับซื้อเห็นไหมฮะมันก็จะจัดการง่าย แต่ถ้ามันมีอยู่สวนเดียวปลูกน้อยอันนี้ยากแล้วครับ มันก็มีหันวิธีในเรื่องของที่ผมเคยพูดก็คือต้องมาแปรรูปใช้เองประโยชน์เองอย่างผมปลูกไว้6ต้นเนี่ยนะครับ ก็กินสดหมักเองนิดหน่อยนะครับ หมักเองไว้ วิธีการหมักน้อยๆได้นะครับทำชาโกโก้ทำช็อกโกแลตเองยังได้เลยนะครับ เครื่องไม้ในมือในบ้านก็ทำได้ ครกก็ทำได้นะครับ กระทะเองก็ทำได้ ด้วยความใช้ประโยชน์ของมันนะครับ ใช้ประโยชน์เราก็ไปตีมูลค่า เราจะไปใช้ทำมูลค่าต่อก็ได้ อย่างเนี้ยโกโก้ผลสดอย่างผมนี่อยู่นะครับ ตอนนี้มีอยู่นะครับ ก็สามารถที่จะขายผลสดได้ในเรื่องของคนที่ซื้อไปกินสด เพราะว่าผมมีลูกค้าประจำนะครับ ผมก็จะทำแบบเนี้ยกระจายไปบอกให้กับคนที่ติดตามผมในทุกช่องทางบอกรู้ว่า ตอนนี้ผมมีโกโก้อยู่นะครับ มีจำนวนเท่าไหร่โพสต์ขายโพสต์บอกนะครับ ก็จะสามารถขายได้ เอาละครับ มาตอนนี้วันนี้เรามาถามนะครับสำหรับคนที่มีปริมาณน้อยหรือว่าคนปลูกน้อยนะครับ เรามาคำนวณดูคร่าวๆกันครับว่า วันนี้ถ้าเราปลูกโกโก้นะครับ ต้นหนึ่งให้ผลผลิตอยู่ประมาณ ซึ่งมันช่วงฤดูนะครับ เห็นไหมมันจะสุกพร้อมๆกันเนี่ยครับมันก็จะให้เยอะนะครับให้เยอะ แต่ว่าทำยังไงให้มันเป็นได้ผลผลิตต่อเนื่องอันนี้กำลังการจัดการบริหารเนาะเอาเป็นว่าสมมติว่าท่านมีอยู่1ต้นให้ผลผลิตอยู่นะครับ อยู่ที่5กิโล นะครับก็ได้สมมติซื้อ5บาทก็25บาทเนาะนะครับแต่ถ้าปลูก100ต้นนะครับ100ต้นคูณ25ก็ได้ 2,500 ต่อเดือนเห็นไหมต่อครั้งไม่ใช่ต่อเดือนนะครับแต่ถ้าเป็นหารค่าเฉลี่ยต่อเดือน1เดือนได้เท่าไหร่อันนี้ฝนจะไล่ผมแล้วนะครับรู้สึกฝนลงแล้วนะฮะแล้วก็ฟ้าลงด้วยผมก็จะพยายามอยู่ใต้ต้นไม้ด้วยอันนี้อยู่ชายคาเนาะนะครับก็ลองไปคำนวณดูว่าวันนี้ถ้าจะเป็นพืชเศรษฐกิจนะครับ ก็คือต้องมีมูลค่าที่เพิ่มมากขึ้นได้แต่วันนี้ถ้ามันเป็นแค่พืชทางเลือกพืชเสริมรายได้ผู้ปลูก ร่วมในสวนนะครับแล้วอยู่ใกล้ศูนย์ใกล้สวน นะใกล้ศูนย์รับซื้อมันก็เป็นประโยชน์เพราะนั้นการกระจายศูนย์รับซื้อออกไปแล้วมีผู้ซื้อหลากหลายมันก็เป็นประโยชน์ของผู้ซื้อโดยตรงนะครับฝนถ้าจะตกแล้วนะครับผม หลบมาหน่อยเพราะว่าอยู่ใต้ต้นไม้ก็อันตรายมาพูดด้านนี้เลยกว่านะครับ ก็ ช่วงนี้นะครับก็ให้ผมว่าไม่ได้มีการผูกขาดแต่ว่าอยู่ที่ว่าวันนี้เรามีโอกาสเลือกผู้ขายมากขึ้นเนาะ เลือกผู้ซื้อมากขึ้นมากกว่านะครับมันทำให้มีโอกาสว่าปลูกแล้วเมื่อก่อนนะครับช่วงโควิดเนี่ย เสี่ยงมากเลยเพราะว่าเดินทางก็ไม่ได้นะครับก็เจอปัญหาว่า ไม่รู้จะไปขายที่ไหนนะครับ ก็ทุกคนก็เริ่มมาเรียนรู้เรื่องของการแปรรูปทำ ผลิตภัณฑ์เองนะครับเห็นไหมฮะมันจะมีการนำเสนอว่าถ้าจะทำโรงงานแบบต้นทุนไม่ถึงแสนก็สามารถทำได้ อยู่ที่ว่าวันนี้เรามีตลาดมีความชัดเจนไหม mindset ของเราประมาณไหนยังไงเนาะนะครับประมาณนั้น วันนี้ถ้ามันราคาเพิ่มมากขึ้นมีผู้ซื้อเลือกได้ราคามากขึ้น ก็เป็นอย่างหนึ่งแต่ระมัดระวังนะครับการเปลี่ยนใจการจะกลับไปหา ผู้ซื้อรายเดิมก็ยากก็มีหลายๆหลายอย่างหลายปัจจัยนะครับเป็นร่วมกันตัดสินใจแล้วเพราะฉะนั้นถ้ามีกลุ่มนะครับในร่วมการตัดสินใจมันก็ง่ายเนาะในการก็ง่ายในเรื่องของ การนำประโยชน์ไปใช้เมื่อเช้าผมก็โพสต์เรื่องอีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่องของสายพันธุ์นะครับวันนี้ผมก็จะตอกย้ำทำให้เห็นว่าสายพันธุ์ต้นหนึ่งที่ผมมีอยู่ข้างบ้านเนี่ยมันสามารถขยายได้อีกนะครับแล้วเรายังไปขยายต้นที่อยู่ในบ้านในสวนของเราเนี่ยเพิ่มได้อีกได้ด้วยนะครับเพราะว่าเราเห็นว่าต้นไหนมีลักษณะเด่นเพราะนั้นการแปรรูปเองการใช้ประโยชน์เองด้วยมันก็มีประโยชน์อย่างหนึ่งที่ทำให้รู้ว่า วันนี้ถ้าเรา ใช้ประโยชน์ของโกโก้ในสวนเราแปรรูปกินเองเนี่ยนะครับมันก็ทำให้เรารู้เราเห็น คุณภาพนะครับประมาณนั้นนะครับก็ สนุกสนานครับผมได้ติดตามดู ก็ จะมีคอมเมนต์บ้างบางส่วนนะครับบางส่วนที่ไปคอมเมนต์ตรงนี้ผม คือทำงานมา 7-8 ปีเราเป็นผู้นั่งดูบ้างดีกว่าเนาะนะครับเราเห็นคนใหม่เข้ามานะครับคนเก่าช่วยครับโอ้ก็เห็นความภูมิใจแล้วครับว่าสิ่งที่ทำมาผลักดันมาเนี่ยมันเกิดประโยชน์นะครับกับคนอื่นไปและสิ่งหนึ่งที่ผมตกใจก็คือว่ามันเนี้ย ป่าไม้ของปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราหายไป 300,000 กว่าไร่ โอ้โหเห็นภูเขาหัวโล้นนะครับภูเขาหัวโล้นเนี่ย เราเห็นวิกฤตหลายๆเรื่องเนาะนะครับตอกย้ำเรื่องนี้กันนะครับตั้งแต่ต้นปีก็คือภัยแล้งเนี่ยจะเข้าวนรอบไปอีกแล้วนะครับภัยแล้งภัยร้อนนะครับอากาศร้อนนะแล้วลมนะครับไม่มีต้นไม้ก็ลมมาหนักมากนะครับสุดท้ายก็มาเจอหน้าฝนก็เป็นภัยน้ำท่วมเพราะไม่มีต้นไม้ชะลอน้ำดูดซับน้ำนะครับแล้วก็ดินสไลด์นะครับเพราะไม่มีรากพืชยึดหน้าดินไว้มันก็เกิดปัญหา ตัดเนี่ยมันง่ายกว่าปลูกนะครับ มันตัดแป๊บเดียวครับแต่ปลูกเนี่ยถ้าระบบนิเวศมันเสียไปแล้วกว่าจะปลูกได้แล้วถ้ามาปลูก เห็นไหมฮะพยายามปลูกครับแต่มันกว่าจะผ่านวิกฤตร้อนแล้ง หนาว โอ้โหเนี่ยมากมายเพราะฉะนั้นการบูรณาการเรื่องนี้ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาก็ใช้ความร่วมมือพอสมควร ทีนี้ความร่วมมือก็จะเกิดขึ้นก็แต่เมื่อ การให้ประโยชน์รายได้กลับคืนไปหาผู้ปลูกมากขึ้นเนาะนะครับก็เป็นสิ่งหนึ่งที่พยายามผลักดันไปก็อีกเรื่องหนึ่งก็ ที่เห็นคอมเมนต์หรือว่าเห็นโพสต์อยู่ในตอนนี้ครับหลายคนบ่นมาว่าโกโก้ติดดอกเยอะแล้วทำไม ดอกร่วงนะครับไม่ติดลูกเลย ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าโกโก้มีเป็นล้านสายพันธุ์นะครับมีล้านสายพันธุ์นะครับแต่มันมีแค่เส้นทางแบ่งประเภทนะครับแบ่งชนิดออกไปไม่กี่ชนิดนะครับ ส่วนใหญ่แล้วคือโกโก้เนี่ยก็คือมีเกสรสมบูรณ์ในช่อนะครับมีเกสรตัวเมียที่อยู่ตรงกลางแล้วก็เกสรตัวผู้ตามกลีบดอก ลักษณะการผสมเกสรของแต่ละสายพันธุ์ไม่เหมือนกันอย่างผมลงให้ดู IC95 ก็เป็นการผสมเกสรในช่อเห็นว่าดอกบานดอกตูมครับบานออกมาแล้วเป็นลูกเลยนะครับบางสายพันธุ์หรือบางต้นที่เราเห็นนะครับติดลูกติดดอกเยอะแต่ไม่ยอมติดลูกก็นี่คือการผสมเกสรที่ไม่ดีนะครับพอผสมเกสรไม่ดีก็จะมีการ ช่วยผสมเกสรนะครับเราสังเกตง่ายๆโดยหลักธรรมชาติเลยนะครับก็คือว่าทำไมหน้าฝนโกโก้นะครับโดยเฉพาะฝนปรอยๆเนี่ยนะครับโกโก้ติดลูกได้ดี นะครับติดดอกแล้วติดลูกได้ดีเพราะอะไรฮะ ไอ้ละอองของฝนนะครับละอองของน้ำเนี่ยมันช่วยให้การเชื่อมของเกสรระหว่างตัวผู้ตัวเมียเนี่ยติดนะครับติดผสมพันธุ์ได้ผสมเกสรได้นะครับต่างประเทศเขาเลยใช้หลักการนี้นะครับอย่างผมเคยติดตามงานมาตั้งแต่ก่อนปีช่วงไม่แน่ใจว่าปี59หรือ60นะครับเราเห็นวิจัยหนึ่งเราอยู่ในกลุ่มของต่างประเทศนะครับเราก็เห็นว่าเขามีวิจัยหนึ่งว่าทดลองผสมเกสรเทียมนะครับผมก็ไม่เข้าใจผมก็ถามผู้รู้เพราะผมไม่เก่งภาษาอังกฤษผมถามผู้รู้หลายๆคนเขาก็บอกว่าถ้าแปลตามความหมายเพราะมันเป็นภาษาพื้นเมืองภาษาประเทศเขาถ้าแปลความหมายโดยตรงก็คือเป็นการผสมเกสรโดยการ ใช้ละออง นะครับผสมเกสรเทียมก็คือใช้ละอองนะครับละอองของ น้ำเนี่ยนะครับฉีดพรมดอกช่วงเช้าพรมดอกนะครับไม่ใช่ขีดหนานะครับหนามันก็มีผลกระทบต่อดอกขีดพรมเพื่อให้ผสมเกสรทำให้เกสรของตัวผู้ตัวเมียเนี่ยผสมดีแล้วก็ทำให้ติดลูกมากขึ้นติดลูกมากขึ้นเขาเรียกว่าเกสรผสมเกสรเทียม นะครับแล้วก็ ในบางประเทศอย่างเปรูนะครับผมติดตามผู้คนหนึ่งอยู่นะครับเขาทำเรื่องนี้โดยเฉพาะเลยติดตามการแชร์ของเขาอยู่ตลอดก็คือว่า มีทักษะในเรื่องของการ นะครับดอกเล็กๆนะครับผมเมื่อกี้ก็ถ่ายรูปให้ดูอยู่เนาะนะครับวันนี้ว่าจะถ่ายประกอบก็ถ่ายไม่ได้ฝนตกอยู่นะครับดอกเล็กๆ ของโกโก้เนี่ยครับเขาก็จะเด็ดดอกนะครับจากดอกหนึ่งมาผสมใช้ตัวผู้เกสรตัวผู้นะครับมาผสมเกสรตัวเมียซึ่งตัวเนี้ยการผสมเกสรมักจะผสมเกสรในช่วงเช้าในช่วงที่ดอกกำลังบานนะฮะ มันจะมีอาชีพหนึ่งคืออาชีพรับเหมาผสมเกสรรับทำผสมเกสรโกโก้เห็นไหม ทีนี้กับการผสมเกสรเมื่อผสมเกสรติดแล้วไม่ใช่ว่าจะติดลูกไม่สลัดลูกอีกไหมนะครับผมเคยถ่ายคลิปที่แล้วก็ถ่ายทำให้ดูเป็นคลิปสั้นนะครับว่า มีการสลัดลูกทิ้งเพราะนั้น การที่เกสรหรือว่าเกสรจะสมบูรณ์นะครับเกสรที่มันมีความแข็งแรงนะครับมีความสมบูรณ์นะครับมันต้องมีธาตุรองตัวหนึ่งก็คือแคลเซียมถ้ามีแคลเซียมเยอะถ้าไปดูในอ่านในผลิตภัณฑ์บางตัวนะครับมันจะมี ผลิตภัณฑ์ที่ช่วย ในการผสมเกสรของพืชนะครับมันจะมีตัวหนึ่งที่เยอะที่สุดก็คือแคลเซียม ตัวแคลเซียมเนี่ยนะครับมันจะทำเป็นตัวเสริมสร้างทำให้อะไรฮะเกสรสมบูรณ์ช่อดอกสมบูรณ์ ก้านผลนะครับเขาเรียกขั้วเนี่ยนะครับเหนียวขั้วเหนียวไม่หลุด นะครับไม่หลุดแล้วก็ไปเสริมสร้างเซลล์ ทำให้เซลล์ของโกโก้นะครับขยายตัวแตกเซลล์ได้ดีนะครับทำให้ผลใหญ่ผลโตขั้วเหนียวเห็นไหมมันจะทำให้โอกาสของการสลัดลูกทิ้งเนี่ย น้อยลงอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวโบรอนเนี่ยครับเป็นธาตุรองเหมือนกันโบรอนจะเป็นตัวหนึ่งที่ไปช่วยในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศอย่าลืมนะครับว่า1วันเราเนี่ยครับมีช่วงกลางคืนก็หนาวนะครับช่วงให้ฝนให้น้ำนะครับหรือช่วงฝนตกก็เรียกว่าชื้นเนาะนะครับ แล้วก็ช่วงกลางวันแดดจะจัดนะครับช่วงบ่ายมันก็ร้อนใช่ไหมครับการเปลี่ยนแปลงของสวิงอากาศนะครับโดยเฉพาะเข้าหน้าหนาวแล้วเนี่ยนะครับถ้าใครไม่ลืมให้แคลเซียมเป็นและโบรอนเป็นธาตุเป็นภูมิคุ้มกันกับต้นไม้เนี่ยมันก็จะเกิดผลกระทบแน่นอนนะครับก็เรียกว่า1วันมี3ฤดูมันก็จะทำให้ ต้นไม้นะครับหรือผลผลิตของเราสลัดลูกทิ้งได้นะครับสลัดลูกทิ้งแล้วก็เหี่ยวแห้งได้นะครับประมาณนั้นนะครับแล้วก็ถ้าเป็นต้นลูกใหญ่ก็เรียกว่าโกโก้กินตัวเองผมชอบพูดคำนี้นะครับก็คือ มันจะทำให้เกิดรากงอก เพราะนั้นอย่าลืมครับช่วงนี้ปลายฝนต้นหนาวแล้วนะครับอย่าลืมให้ธาตุอาหารแคลเซียมโบรอนใน กับต้นไม้เรานะครับโดยเฉพาะโกโก้นะครับเพราะนี่เป็นภูมิคุ้มกันให้นะครับทำให้มีผลผลิตทั้งปีไม่สลัดลูกทิ้งเนาะลองเอา ความรู้ที่ผมแชร์เนี่ยนะครับลองไปปรับใช้ดูนะครับอันนี้ผมก็ทดลองด้วยตัวเองด้วยนะสังเกตง่ายๆนะครับดอกมะม่วงจะมีฤดูมะม่วงเนาะถ้าใครไม่ทำมะม่วงนอกฤดูนะครับหรือใครทำนอกมะม่วงนอกฤดูเขาจะเข้าใจถ้ามะม่วงมานะครับดอกออกนะครับติดดอกแล้วทำไมมีฝนเห็นไหม เราไม่ไปบังคับให้ฝนตกแต่มันออกมาตาม ระบบนิเวศของ เป็นไงล่ะของพืชนะครับของพืชเห็นไหมพอดอกมันบานแล้วครับนะครับฝนก็ตกมาก็ช่วยผสมเกสรทำให้มะม่วงติดลูกดีเห็นไหม หรือบางคนเห็นว่าฝนไม่ตกก็เอาเขาเรียกว่าเอาสเปรย์ฝอยนะครับฉีดดอกฉีดมะม่วงดอกมะม่วงให้มันผสมเกสรในช่วงดอกบานเห็นไหมมันก็ทำให้ติดลูกได้ดีขึ้นเหมือนกันครับพืชทุกพืชนะครับประมาณนั้นก็คือเขามีเกสรสมบูรณ์ในช่อนะครับก็ สามารถที่จะฉีดทำแบบนี้ได้เหมือนกันก็ประยุกต์ไปนำไปใช้นะครับ แบ่งปันแชร์ประสบการณ์กันไปนะครับ บางทีก็คนก็เมื่อก่อนผมยังปลูกใหม่ๆก็บอกว่าอายุต้นมันคัดลูกก็จริงครับเพราะว่ามันติดดอกติดลูกจริงเราไปช่วยกันผสมเกสรหรือมันผสมเกสรแล้วนะครับปรากฏว่ารากนะครับหรือต้นมันนะครับ ยังไม่พร้อมที่จะเลี้ยงลูกได้มากขนาดนั้นได้มันทำให้ต้นโทรมมันก็คัดลูกโดยธรรมชาตินะครับไอตัวคำว่าคัดลูกเนี่ยแหละครับผมพยายามที่จะเอามาต่อยอดให้ได้ก็คือเรื่องของการนำไปใช้ก็คือ ผลักดันครับถ้าใครทำงานวิจัยได้เรียบร้อยนะครับในเรื่องของโภชนาการของผลเล็กครับจริงๆไอ้เรื่องของโภชนาการของอาหารสัตว์มีครับโปรตีนสูงครับแต่ถ้าเป็นมนุษย์นะครับได้โภชนาการอะไรบ้างในนี้มันก็จะช่วยอย่างหนึ่งคือไม่ต้องรอ ให้ต้นลูกโกโก้มันคัดลูกทิ้งเราก็สามารถที่ไปเด็ดตัวนั้นมาทำโภชนาการทำ แพ็ค สุญญากาศนะครับ ส่งขายได้นะครับส่งขายได้นะครับให้กับคนที่ไม่ได้ปลูกใช่ไหมครับเขาได้ในเรื่องของประโยชน์และโภชนาการใช่ไหมฮะมันก็จะเป็นประโยชน์อีกทางหนึ่งคือทำเพิ่มมูลค่าเนาะนะครับถ้ามันคัดลูกทิ้งแล้วมันก็เป็นทางเดียวครับคือเป็นปุ๋ยนะครับไปหมักทางปุ๋ยนะครับที่เป็นลูกทิ้งแล้ว ก็นานาสาระนะวันนี้นะครับขอให้โกโก้วันนี้มีมูลค่าเยอะรอประกาศทางผมนะครับผมประกาศออกไปก็คงได้ดำเนินการนะครับก็คือรอนิดเดียวก็คือเรื่องทุนครับรอแลกเปลี่ยนเดียวครับเพราะกำหนดการมันมีมาเรียบร้อยแล้วครับแล้วก็จะแจ้งออกไปใครอยากจะเข้าร่วมในเรื่องของการจัดการเดี๋ยวมีประกาศเป็นทางการไปใครติดตามคลิปผมมาก็จะรู้อาจจะพูดซ้ำวนไปวนมานะครับ ฟังธรรมะยังฟังซ้ำนะครับเพื่อให้แตกฉานเข้าถึงธรรมะนะครับท่านวันนี้ถ้าท่านรู้มากกว่าผมก็ช่วยมาเสริมได้แต่ถ้าท่านยังไม่เข้าใจชัดเจนมาฟังซ้ำมันก็ทำให้เกิดความเข้าใจมากขึ้นเนาะ มีคอมเมนต์บางคอมเมนต์บอกว่าพูดวนไปวนมาผมก็พยายามพูดวนไปวนมาเพราะผมบอกแล้วว่าผมทำเรียวไม่ตัดแต่ไม่ตัดแต่งนะครับไม่มีสคริปต์คิดได้ก็พูดออกมานะครับในสมองที่มีประสบการณ์ออกไปนะครับถ้ามันเป็นเรื่องหนึ่งที่ท่านรู้อยู่แล้วก็ได้ตอกย้ำนะครับแต่ถ้าไม่รู้มันก็เป็นประโยชน์ต่อท่านเนาะนะครับประมาณนั้นนะครับ ฝากกันติดตามกันในคลิปต่อไปครับผมจะพูดเรื่องอะไรติดตามในโพสต์ก่อนช่วงเช้าใน Facebook ว่า เขาเรียกว่า ความคิดที่อยากจะโพสนะครับต้องมาทำสมาธินี้ก่อนนะครับแล้วก็อย่าลืมครับผลิตภัณฑ์ของโกโก้นะครับที่เกิดจากโกโก้ที่ปลูกในประเทศไทยของ คนที่ปลูกโกโก้ในประเทศไทยเราไปสนับสนุนกันครับสั่งซื้อได้นะครับผลประโยชน์ก็ไปตกถึงผู้ปลูกนั่นแหละครับเนาะเป็นส่วนใหญ่นะครับทำให้มีกำลังใจทำให้มีทุนกลับไปดูแลต้นโกโก้กลับมาให้ท่านบริโภคในฐานะที่ท่านไม่ได้ปลูกเองนะครับสนับสนุนเกษตรกรไทยนะครับทุกอย่างครับไม่ใช่ปลูกโกโก้อย่างเดียวนะครับพืชตัวอื่นด้วยเนาะฝากครับ ใครอยากกินสดโกโก้ติดต่อมาครับ เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ตอนนี้มีจองมาเจ้าหนึ่งที่เชียงใหม่แล้วนะครับโอเคครับสวัสดีครับ